พี่บอลจะบอกเคล็ดลับในการเตรียมสอบ TPAT5 นะครับ TPAT5 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราจะดูว่าผู้สอบเนี่ยจะมีคะแนนไม่ถึงครึ่ง เหตุผลสำคัญครับคือทุกคนชะล่าใจก็คิดว่า TPAT5 เนี่ยง่ายนะครับเลยไม่สนใจในการอ่านหนังสือ หรือค้นหาข้อมูลมากเท่าที่ควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นพี่บอลขอแนะนำการเตรียมตัวสอบอย่างนี้ครับพี่บอลมีข้อสอบออนไลน์จำนวน 2 ชุดนะครับชุดแรกคือแบบทดสอบวัดแววความเป็นครู TPAT5 นะครับน้องๆสามารถเข้าไปทำได้ ชุดที่2ครับเป็นแบบทดสอบนะครับวัดความรอบรู้ TPAT5 แบบทดสอบออนไลน์ 2 อย่างเนี้ยถ้าน้องๆเข้าไปทำข้อสอบเนี่ยจะทำให้น้องประเมินได้ว่าตัวเองเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วถ้าอยากมั่นใจอีกเนี่ยคอร์สเหลา TPAT5 เนี่ยจะเป็นการอธิบายนะครับการเก็งข้อสอบนะครับให้เข้าใจง่ายกระชับ ใช้ระยะเวลาไม่นานครับจะทำให้น้องๆเนี่ยมีความมั่นใจในการเตรียมสอบ TPAT5 ได้มากขึ้นครับพี่บอลคิดว่าถ้าน้องๆเตรียมตัวนะครับทำแบบทดสอบประเมินตัวเองได้ รวมถึงเรียนคอร์สเหลา PAT5 แล้ว มันจะทำให้น้องๆมีความมั่นใจในการสอบ TPAT5 มากยิ่งขึ้นครับ มั่นใจเรียนจากพี่บอลในคอร์สเหลา TPAT5 แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ